สบายดีจ้าป้าลุงวัสกุสุคน <laughs> สบายดีตอนค่ำมื้อนี้น้องเมฆมาดินะแม่เฒ่าน้อยพี่น้องเอ้ยเปิดโทรทัศน์ให้เพิ่นเบิ่งกับกาบให้เพิ่นเบิ่ง ตีดบ่สั่นนะโธ่
โยโยมันโยเอาสบายดีพี่น้องน้องแม่โยเด้อพี่น้องเด้อเอาเฮ้ย
<laughs>
ลองลองลอง
กินนมก่อนเอาแฮง สิยืนยกอะไรบัดนี้ เฮ้ย
แล้วเด้
เพิ่นเบิ่งกับกาบพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้โอ้มันอยากโยเอามัน อยากอยากกินแล้ว
เบิ่งหน้าเด้อมาหน่อยนี่ แม่เฒ่าน้อยแกะขนมให้
ยืนแล้วยืนแล้วนี่น้องนัท
ตื้อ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 
ปั๊บปั๊บปั๊บเออ จับแขน
ห่านห่าน
แวะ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 
ห่าน
เดี๋ยวก่อน เว้ย ใส่อีกกับกับอีก
เบิดแล้วบ่
เออเนาะ
อ่านเพิ่นแนมเบิ่งท่าแล้วนั่น
พี่ว่าข่าว
มาแล้วมาแล้ว
มันเป็นแบบแวะ อืมอืม
เอ้าเฮ็ดค้าง
บ่แม่นขี้แตกแล้วบ่นี่เนาะ มองแม่มันขี้โอ้เอ้า
กินข้าวหากันแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้ว
แต่มันโยตับเอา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  อยากโยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น เบิ่งแน่โยเพิ่น โอ้ เออเออเอาให้เพิ่นเฮ็ดเอง
เอ้าเปลี่ยนอีกแล้วถ่ายแล้วโยถ่ายแล้ว
ตักเขาตักมาทางเลยบ่เป็นหยัง น้องเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้โอ้ล่ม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  เออเออ ว่าจะยก โยกน้ำได้พี่น้องไง
<laughs>
กากากา เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู
เป็นสิร้องสิร้องเพลงเลย
กากา กา
โอ้เก่งเนาะ
เป็ดอาบน้ำในค
เอ้ยเอ้ยแม่งเอ้ย
ู ตาก็จ้องแลดูเพราะ
กินขนม
ขนมบ่
ในคูมีหอยปูปลา
เด้เพิ่นซื้อเบียร์เลย ลูกค้ามาเขาเขาไปขาย
ลูกค้ามาซื้อเบียร์
ครบลังเด้อ
คนนั้น
เบียร์ลังนั่นบ่
ได้แหละ
จ้าเอ
พันสี่ตามเออบ่แม่นบ่แม่นสี่แสนแสนสี่สิบห้าพัน
โอ้ยแสนสี่สิบนี่แหละ
บ่ได้ได้แสนสี่สิบบ่ได้
ฮะ
แสนสี่สิบห้า
เพิ่นมาซื้อเครื่อง
แสนสี่สิบได้บ่
บ่ได้ได้ไหน
อยู่ใน
เพิ่นมาซื้อเบียร์พี่น้องเอ้ย
ได้อยู่
มันก็ขายเครื่องพร้อม
อยู่ในได้ ซื้อน้ำเจ้าเลยนะแสนสี่ก็ได้ กินเบิดคืนนะมันนี่นะ ข้าวนอนฟ้า แสนสี่เลย
เบิดคืนบ่
ตึดตึดป้าป้าโทษเพิ่นเห็นนั่นนี่
เอา ของเก่าไม่แต่ไปซื้อน้ำห้านเจ้าอยู่
พอดีล้านหนึ่ง พันพัน
แสนสี่สิบ
มาผู้นางเบียร์มามาจ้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 า
บ่พอหมดเลย เอาเลย ตู้เย็นกับตู้เย็นกับบ่มีเบิดเท่านี้
หมดเลยเออเขาบ่ได้ไปซื้อว่าเฮาลืมบ่เบี้ยเอาหมด
เออเจ็บ ได้บ่
เงยเบิ่งเลย
พันกีบ
ก้อนก้อนเอาละก้อนเอา
สบายดีเลยจ้า
เด้เออเด้ของพ่ออยู่เด้
เออของละก้อนสามถุงบ่สามถุงห้าบ่
อ่ะไปใส่ไปใส่
สามสอง
โอ้ยอยากไปแล้วโอ้ย
เย็นเย็นเบียร์นะ
เอาคนเอา
อ้าวอ้าวกระโดดแล้วอ้าว
เออ
อ่ะนั่ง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 
ตั้งค่ามาอีกสอง้
ไปแล ว
อะไรนี่ฮะ
ขี้ดื้อน้อย
เออ
ฮั่น อยู่ใส่ อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่แม่มึงดู เอ๊ะกระตัวปิงไปนำเลยพู อยากลงอ่ะลงลงลง นั่งลงนั่งลงนั่งลงเออ น้องทอง
สบายดีจ้าปะลุง กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา
บาย กาบกาบแม่งเลย ไปกาบกาบอยู่เทิง
กากากา เป็ดอาบน้ำในคลอง
ไม่ใช่
ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กา กากา
ไปแล้ว
เป็ดอาบ
คุณนะ
น้ำใน
อยากไปอยากไป
ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา
อ่า
น้องนั่งน้องนั่งแล้ว เออเป็ดเอาเอานมให้น้อง
ไปแล้วไปแล้วหายไปถามแล้ว
ขี่มันอยากอยู่อยากขี่แก๊สได้เอาแก๊สมาขี่
สวนกับก้าวแล้วบัดนี้ แม่งแม่งแม่ง อ้าวเห็นแก๊สเลย
โอ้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 
มีหอยปู
ว้าย จริงจ้ะ
โอ้ย ผมเป็นกลับไว้แบบนี้
ปิ่นปิ่นในเพิ่นเบิกกับกาบ
อยู่ไปอยู่มา เออ
เบิดแล้วกับกาบ คลิปไผได้สิออกมาแบบนี้เนาะพี่น้อง
ขายเบียร์ดีแล้วบัดนี้นะ
เบิ่งคลิป ก่อน จริงจ้ะ จริงจ้ะ อ้าวต้องเป็นเบิ่งคลิปพี่น้องเอ้ย
วืน
อ่าต้องเบิ่งคลิปพ่อถาวัน
คนหน้าปาก
<laughs> สมัยเห็ดคักแท้ฮึ บักอายสมัยเห็ดคักแท้ คือไม่เห็ดคักแท้ฮึอ้าวอยู่เฮือนอยู่ซาน
เบิดสุขุสุคน
อ้า
พอกันกับพะวันพี่น้องเอ้ย
เอ้
เอาเอาคลิปได้
ย
วันก็สิเดิน
บัดนี้
คลิปประวัติ
ทาง ไปพุ่นแหละแถวสนามชัยพุ่นแหละ กายบ้านสนามชัยสิไปหา
อ้าวอ้าวอยากออกเลยอ้าว
บ้านไส้สะอาดพี่น้อง
อยากออกนะบ่
กายบ้านข้างห้างพอดี
ไอ้เมฆอยากออกแล้วบ่
ก็เลยฉวยโอกาสไปแวะเยี่ยมยามถามข่าว เอื้อยเวียงเนาะเพิ่นบ่สบายเมื่อคืน
เบิ่ง
มียู่ยู่น้องแล้วเขา
ก็ซื้อของ
เบียร์ขายดีพี่น้องเอ้ย บ่มีขายแหละ
ยังยังยัง
เดินทางผ่าน
ขายดีเนาะ
ให้พะวันไปซื้อเบียร์ก่อน
เดินทางผ่านว่ากันเดินทาง
เผาฮ้านค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่นอน
ออกอะอันน้องออก
เออยิงผมไว้
เบิ่งคลิปพอวัน
เออ
อย่ายิงผมขอเอง
จากเส้น
อย่า
มาลงมาไปซื้อเด้อเบียร์นะ
น้องเมฆพี่น้องเอ้ย ฮ้านเฮานี่ก็
เบียร์หมดแล้วเบียร์หมดแล้ว
กลางคืนก็มืด <laughs> เพราะว่าทางเรือนน้องนัทน่ะมันเปลี่ยว มีแต่แถวเรือนน้องนัท มีสองสามหลังอยู่ทางหน้า แล้วก็บ้านพักสะเปงทางนั้นก็ไกลเติบเพื่อสิ ฮอดเรือนคนหั้นนะพี่น้อง ทางนี้ก็มืดตึ๊ดตื้อเลย นี่ก็ทางเข้าไปแล้วก็ มีบ้านพักอิหยังอยู่บ้านนี้แหละพี่น้อง ทางร้านน้องนัทก็เปิด ปิดค่ำแหน่เพราะว่า เขามาซื้อนั่นซื้อนี่พี่น้องเอ้ยค่ำแล้วเขาก็ยังมาซื้อบางคนก็ มาซื้อตอนค่ำหั้นนะพี่น้องเอ้ยปิด โดนปิดก็ได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ย
ใกล้สิว่า
มีคนมาซื้อนำอยู่เห็นเปรี้ยวๆแล้วนี่ก็ขายดีอยู่ <laughs> พอได้ขายพี่น้อง
อ่าที่มันคนพี่น้องเลย แล้วมันคนที่ต้อง
อ้าโธ่เบิ่งคลิปพ่อเฒ่าวันนะ น้องเมฆเบิ่งคลิปพ่อเฒ่าวัน
เรื่องเอาคุณเนาะ
อือฮึ
ต้องถ่ายทหารนะ เซโน่เมืองทหารนี่แหละ
เอ้ย
กลับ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 
เมืองทหาร
สี่พุ่นนะ พุ่นนะสี่ อืม ใส่ใส่เบิ่งดูแขวหาหึ เบิ่งแขวดูเอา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 
คุณถามคุณถามมาดิเมื่อกี้ว่า
ดี
แม่มันออกจากห้องลงลง
เห็ดเป็นอีก
โรงพยาบาลแล้วบอกออกแล้วว่าสั่นเดี๋ยว
<laughs> เบิ่งดูเบิ่งว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งแถวเนี้ย
มันมาไป
เออเออเออ
โรงพยาบาลนี่แหละ
เบิ่งเขียวดู
อ้าว
อ้ามือ
ไป
รุนรุน
เอา
เอาเบิ่งดู
อะไรเลย
สวัสดีไปซื้อเบียร์ให้พี่น้อง
แล้วก็ไปทำบัวแล้ว
ให้แม่น้อยไปเลย
เออบ่แม่นนะเข้าสองสิบแปดมัน
เดี๋ยวผมมา
โอ้โห
นั่นไอ้บ้านเรื่องนี้
เก้าพัน
ป้าเห็นบ่เฒ่าเพิ่นเห็นบ่เฒ่า
สองล้าน สองแสนหกห้าสิบแปดทอนมาสองพันนะแม่เอ้ย
เออเป็นกับนม กับนมเป็นฝาก
ลูกเนี่ยพระเจ้าเอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออผู้เรื่องเด้อ
เห็นผู้เฒ่าเลยคานมาหาเลยพี่น้องเอ้ย
อืมมันกล้ามาแล้ว
แน่หนวดแน่หนวด
เอื้อเอื้อ
นั่นแหละไปปะไปซื้ออะไรก็เป็นของละไปแล้วไป
ไป ไปซื้อเบียร์ปะ
ไปซื้อเบียร์ก็เถาไป
เออเออไปกันน้ำหนักเลยไป
ซื้อเบียร์เนาะ
ใช่มาเจอมั้ย
ก็เฒ่าบ่ สิไปซื้อเบียร์พี่น้องเอ้ย
อึ๊บ
อุ้ยอุ้ย
นี่นี่เอาพี่ดด นี่ นี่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 เบิ่งเลย เราจะเปิดอันนี้ให้ ฟังเพลง ไป
เปิดฟังเพลงบ่
ไปถึงมานัด
สิไปซื้อเบียร์
อะไรเมกเล็ก
อ้าวแม่มึง
ว้า คือลงหมดเลยอันนี้ว่าสั้นบ่คือลงหมดเลย
จะเอ อุ้ย อุ้ย
โอ้ยเด้อเบิ่งเด้อยัน
ไปจื้อเบียร์นำปะเต่ากันว่าอายฮะ
รถเขาบาดเขาหมิ่นนะ
นะนะว่าผลสี
เบิ่งโทรศัพท์แม่เด้อหล่ะเด้อ
โดยผลสีว่านี่ อาตีน้อยวะฮะ เอาไปจื้อเบียร์น้ำเถาวันนะ
เอาได้ละ ยังยังเมฆเอ้ยแอดมาเชงเลย
เอาเมฆเอาเมฆ
อือหือ
ได้เพิ่นบ่ชนได้ <laughs> ไปไปเอาแว่นขึ้นลูก
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ป้าน้องเมฆโอ้ยมาหาพ่อเฒ่าไอ้เด้อเนี่ย
อืม อยากไป
พ่อเฒ่าจะขับรถจะได้บัดนี่หึหึเขาจะขับรถบ่เนี่ย
อืม
นี่นี่นี่ผม <laughs> มันจะขับรถเลยพี่น้องเอ้ย นี่เอาขับรถ
อ่าเบ้งเบ้ง
ยืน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 อ่ะ อ่ะหาเดี๋ยวนะก่อนเฒ่าจะขับรถลูก
หาไอ้นั่นมา
เฒ่าขับรถลูก แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ย
อืม
นี่มึง เถาขับรถก่อนแป๊บหนึ่ง อยากไปผู้ผู้บอกเบิ่งนี่มึงผู้ โอ้โอ
อะเชงเชงอะเชงเชง หืม อะเชงเชงอะเชงเชงกันนะแป๊บเดียวลูก เฒ่าขับรถเฒ่าขับรถ
ขับรถไปซื้อเบียร์
เพิ่นมารถเนี่ยบ่เนี่ย
มาตั้งแต่โดนๆละ อีแม่ป้อนเขา
วันเกิดตัดต่อคลิปพี่น้องไอ้ลงคลิปไปเมื่อกี้กับโดนนิกสิทธิ์ ทดลองวงเพลงลาวก็เลยว่าดิกสิทธิ์
บ่ยอมบอกป้าพออยากไป
หืม
โอ้แพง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 
ไปเมฆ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  ดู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 ไป นี่
นี่นี่นี่เบิ่งทางรถทางหน้ามา
ดูดู เออไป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  เมฆเมฆเพิ่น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 ขึ้นเพิ่น
โอ้โหโอ้โหทางหน้าพู อยากไปหนังน้ำพอถาวัน
อืม
แต่วันขับรถไอ้
ตะวันขับรถลูก
อ่ะบ่ยอม
ขึ้นมาขึ้นมาเอาเอาขึ้นมาก็ได้
อืม
จัดไปจัดไปขับรถกันสิ
อืม เออ จับพวงมาลัยได้นะไอ้โต๊ะบ่ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนั่ง นั่งนั่งดีๆอืม
อ่านั่ง
นั่ง โอ้อย่าขับรถพี่น้องอย่าขับรถพุ่นนะ
<laughs> ยิ้ม
พุ่นนะ อย่าขับรถพุ่นนะ เอ้ยตายบ้านนี้ตายบ้าน
ระวังเด้อ
อืมนี่น้องเมฆขับรถนะ
ทุกคนอย่าขับรถ
อืม
นั่นนะ
โอ้แล้วขับรถแต่น้อยนี่นี่น้องเมฆนี่ฮะ อืมอืม ขับรถแต่น้อยนี่นี่ อ่ะพอแล้วจำนี่ลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอ้ยยิ้มอีก
ยิ้ม เมื่อกี้นี้หันหาย
เออจับจับไปดีจับไปดี คอยไปพี่น้องไปบ่อันตรายหรอกพี่น้อง
ยิ้ม ทางนี้ก็ทางเปี่ยวบ่ค่อยมีรถพี่น้องเลย
บ่มีรถเลย
เฮ้ยเมฆมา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  ปะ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  เพิ่นแนมเบิ่งทางโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ โอ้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  ก่อนก่อน
อ่าจับพวงมาลัยแล้วเออประมาณ ป่ะป่ะยินเอ้ยได้ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ บ่สนแล้วอ้าว
อ่ะอ่ะอ่ะเพิ่น
ผมว่าเขา
เพิ่นเพิ่นโอ้ตาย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 
แพงคักวันนี้
อ่านี่แห้งคือแท้ๆมา คือแท้ๆ
อืม นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากเยอะไปนำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือแท้ๆเพิ่นนะ
สองสอง
อืมอืมจอมือยังเนาะบัดนี้เนาะ
อยากลงนะบ่ บ่ยอม
แล้วขับรถบ่ ขับรถบ่ เอาครับเอาเอาเพิ่นเพิ่น ครับนี่แหละให้แม่ซื้อให้เอ้าให้แม่ซื้อเอาครับครับเอา ครับเพิ่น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 เอาครับนี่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 ครับครับเพิ่นเอาเอาเอาไปโอเคพี่น้องหอด
อ้าตัวยิ้ม อ้าตัว
ยิ้มพุ่นนะพี่น้องแน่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 นัดเอ้ยเมฆเมฆเมฆไง เฮ้ยเฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่น ไงให้แม่ซื้อให้เฮ้ยแม่ซื้อนี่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  เออดีใจสุขใจคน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 เดินเลยเดินเลยเดิน
ถึกใจ
ขับรถจะถึงไหนขั้วจะพวงมาไล่เหรอ ไป